สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว MT07 นะครับ ตัวนี้เป็น MT07 ปี 2017 นะครับ ก็ได้อัพ cc เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้ใช้ Ninja400 นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ MT07 นะครับฟิลการขับขี่แล้วก็เทียบนะครับกับ Ninja400 ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ของแต่งนะครับ ก็ของแต่งก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีนะครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็มีก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งนะครับ อันนี้ตรงรุ่น MT07 นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกาดหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ตรงรุ่น MT07 นะแล้วก็จะเป็นในส่วนของบังโคลนหลังนะครับ ตัวนี้ต่อเพิ่มนะครับ ปกตินะครับ จะยาวอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ ความยาวของเขานะครับ ก็ได้ต่อบังโคลนหลังนะครับ เพื่อให้มีมิตินะครับที่เต็มขึ้นนะครับรถจะดูเต็มขึ้น แล้วก็มีนี่ครับท้ายสั้นตรงรุ่นจากญี่ปุ่นนะครับ ของ MT07 โดยเฉพาะนะครับใช้อะไรเดิมของ 07 นะครับ อะไรเดิมนะครับ ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟส่องป้ายนะครับ ใช้ตัวเดียวตัวเดิมเลยนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกล่อง เขาเรียกว่ากล่อง booster plug นะครับผมติดตั้งไว้ด้านในนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ กล่อง booster plug นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง จูนน้ำมันนะครับ เหมือนเป็นกล่องเพิ่มน้ำมันนะครับ ได้มาในราคา 5,100 บาทนะครับ ก็ ช่วยให้อัตราเร่งครับดี มากๆนะครับในช่วงต้นกลางปลายนะครับ อัตราเร่งต่อเนื่องดีนะครับทีนี้เรามาเทียบ feel นะครับ feel การขับขี่ระหว่าง MT07 นะครับกับ Ninja 400 นะครับรู้สึกว่า อย่างแรกนะครับที่ชัดเจนก็คือท่านั่งนะครับของ 07 จะ นั่งสบายกว่านะครับเบาะกว้างกว่า นะครับ นั่งหลังตรงนะครับไม่ ปวดข้อมือหรือ เอวนะครับ แล้วก็ต่อมาก็น่าจะเป็นในส่วนของความแรงนะครับก็เด่นชัดมากนะครับ ต้นของ 07 นี่คือ จะบอกได้ว่า torque หนักมากนะครับ torque หนักมากๆนะครับ ก็เป็นรถที่ขับสนุกครับเป็นรถที่เหมาะสำหรับการใช้ในเมือง นะครับหรือขี่ออกทริปก็ได้นะครับ น้ำหนักเบานะครับ พอๆกับ400เลยนะครับจากที่ ใช้งานมานะครับคันนั้นน่าจะเกือบ2ปีแล้วนะครับก็มาเปลี่ยนเป็น MT07 นะครับ ก็เลขไมล์นะครับ ตอนที่ได้มาก็ เลขไมล์อยู่ประมาณ 2,500 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ 3,000 กิโลเมตรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลต่อลิตรนะครับจากที่ใช้มา ก็ไม่ ถือว่ากินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ Ninja 400 ผมก็อยู่ประมาณ 22 หรือ 23 นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีของแต่งอะไรมาเพิ่มเติมเดี๋ยวอัปเดตให้ดู นะครับ สวัสดีครับ